สวัสดีครับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆชาว OverclockZone ทุกท่านนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ที่ผมได้มาพบกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Overclock นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อจักริดนะครับเป็นเอ่อ Country Manager นะครับของบริษัท AMD นะครับบริษัท AMD ก็ก็ก่อตั้งในเมืองไทยมาประมาณสักนี่ก็ประมาณสักขึ้นปีที่หก นะครับก็ถือว่าถือว่าเป็น เป็นช่วงเวลาที่ที่เราเข้ามาทำตลาดนะครับเข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นะครับซึ่งในอดีตเนี่ย บริษัท AMD เองเนี่ยเราขายผ่าน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเราไม่มีบริษัท หรือ Head Office ที่อยู่ในเมืองไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ AMD ก็ก็มีอายุมาประมาณห้าปีนะครับถือว่าอาจจะมีบางท่านได้ได้เคยเจอหน้าได้เคยรู้จักกับผมมาบ้าง หลักๆในในในปีนี้เนี่ยจริงๆแล้ว AMD คงพูดว่าเรามีการทำตลาดนะครับเรามีการแนะนำสินค้าใหม่ๆออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับตัวแรกที่ที่อาจจะเป็นคืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือเรื่องของ เอ พี ยู นะครับ เอ พี ยู ก็คือ ก็คือ AMD เนี่ยมีการนำเอาชิปของกราฟิกนะครับ ลงไปอยู่ในตัว ซี พี ยู นะครับนั่นหมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยเราพูดถึงตัว die ของ ซี พี ยู นะครับที่จาก Single Core มาเป็น สอง Core สาม Core สี่ Core นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจาก die ของ ซี พี ยู ที่มี Multi Core แล้วเนี่ยเรายังเพิ่มตัวชิปของกราฟิก นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยกราฟิกชิปเนี่ย จากที่เรารับรู้เนี่ยมันจะมีอยู่มีอยู่สองส่วนนะครับกราฟิกที่เราเรียกว่าเป็น เป็น Integrate นั่นหมายถึงว่าชิปกราฟิกนั้นจะอยู่บน motherboard นะครับกับตัวที่เป็น Discrete ก็คือเราซื้อ วี จี เอ card แยกมาเสียบตามสล็อต พี ซี ไอ สล็อตอะไรก็แล้วแต่นะครับจนมาถึงสล็อตปัจจุบัน นะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีของ เอ พี ยู เนี่ยเป็นการรวมเอาตัวกราฟิก chipset เข้าไปอยู่บน die ของ ซี พี ยู นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ นะครับเราก็มีการ launch ตัว ซี พี ยู ที่มี ที่ที่เรียกว่าเป็น เอ พี ยู เทคโนโลยีออกมาทั้งบนบนแพลตฟอร์มของ ของเดสก์ท็อปและก็โน้ตบุ๊ก นะครับก็มีตั้งแต่ จริงๆแล้วมีสอง core นะครับสาม core นะครับสี่ core แล้วก็หก core นะครับบนเดสก์ท็อปแต่บนโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีแค่สองกับสี่ core นะครับ ก็รวมนอกเหนือจาก ซี พี ยู แล้วเนี่ย ที่เป็น เอ พี ยู เทคโนโลยีเนี่ยเรายังมีการ launch ตัวกราฟิกนะครับชิปกราฟิกที่เป็นซีรีส์ หกพัน นะครับ หกเก้าเจ็ดศูนย์ หกเก้าเก้าศูนย์ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งช่วงที่เรา เปิดตัวออกมาเนี่ยถือก็ถือว่าเป็น ก็คือตัวกราฟิกชิปที่ที่เร็วที่สุด นะครับในโลก นะครับนี่นี่คือหลักๆของสินค้าที่เราได้มีการนำออกสู่ตลาดในเมืองไทย สำหรับกิจกรรมทางด้านการตลาดที่มันผ่านมาเนี่ยโดยปกติแล้วใน AMD เราเราคง คงทำกิจกรรมขนาดแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยคือเราทำโดยตัวของเราเองนะครับเราก็จะมีการไปออกโรดโชว์มีการจัดสัมมนา นะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มุ่งเน้นทำตลาดไปยังกลุ่ม กลุ่มเรียกว่าเป็น New Generation นะครับเป็นเป็น Gen X Gen Y นะครับก็ไปตามพวกของกลุ่มของวัยรุ่นนะครับไปตามมหาลัย นะครับไปตามพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็น New Gen คนรุ่นใหม่ขณะเดียวกันใน AMD ก็ มุ่งเน้นการทำตลาดลงไปที่ เรียกว่าเป็นตลาดต่างจังหวัดนะครับเราเรียกว่าเป็นจังหวัดที่เป็น Tier ทู หรือ Tier ทรี City นะครับ AMD มีการมีการเพิ่มคนนะครับมีการเพิ่มเขาเรียกว่าเป็น Feet on Street นั่นหมายถึงว่าตัว คนที่จะเข้าไป แนะนำสินค้านะครับตามหน้าร้านทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด นะครับเรามีการร่วมทำกิจกรรมกับพวกที่เป็น partner หลักอย่างเช่นเราทำกิจกรรมกับ ASUS เรามีไปออกโรดโชว์นะครับทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดเราทำกิจกรรมกับ Lenovo นะครับ ก็กิจกรรมในแง่ของทั้งโรดโชว์ต่างจังหวัดทั้งการร่วมการทำสัมมนา นะครับก็รวมถึง เอช พี นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง partner หลักๆเหล่านี้เนี่ยเรามีการทำกิจกรรมออกมาค่อนข้างเยอะนะทั้งในแง่ของโฆษณาในแง่ของการทำสัมมนานะครับทั้งในส่วนของตัวแทนจำหน่ายทั้งในส่วนขององค์กร นะขณะเดียวกันในส่วนของภาครัฐเราเราก็มีการเข้าไปร่วมทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ช่วงรอยต่อระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด กับ สองพันสิบสอง เนี่ยณตอนนี้ ถ้าพูดถึงในแง่ของตัวกราฟิกนะครับในแง่ของตัว ตัว วี จี เอ Card AMD เพิ่งเพิ่งเปิดตัวกราฟิกซีรีส์ เจ็ดพัน นะครับก็ก็พอเปิดตัวซีรีส์ เจ็ดพัน ก็ถือว่าเป็นเป็นกราฟิกที่เร็วที่สุดในโลกเหมือนกัน นะครับเราน่าจะเพิ่งมีการเปิดตัวไปน่าจะเป็นเดือนนี้ นะครับน่าจะเป็นประมาณกลางเดือนธันวานะครับก็ยังถือว่ายังยังเป็นสิ่งที่เป็นตัวใหม่ๆสดๆนะครับเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเร็วแรงนะครับตอบสนองพวกคอเกมทั้งหลายแหล่ นะครับ AMD ก็ก็คงจะมีมีเขาเรียกว่ามีเพิ่มโมเดลของ ซี พี ยู นะครับที่ที่อยู่บนบนโน้ตบุ๊กก็ คือเราเราคงเริ่มที่จะเน้นในแง่ของตัว เอ พี ยู ค่อนข้างที่จะเต็มรูปแบบนะครับมีทุก segment ตั้งแต่ Entry นะครับ Mainstream แล้วก็ตัว Performance นะครับก็ก็จะเป็นตั้งแต่ เอ สี่ เอ หก เอ แปด นะครับก็มีสอง core สี่ core ในอนาคตเราอาจจะมีหก core นะครับบนโน้ตบุ๊กแต่โดยปกติบน พี ซี เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับก็คือก็คือ ก็คือสองเราเพิ่มสาม core เข้ามาในไลน์นะครับ คิดว่าน่าจะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีสินค้าสาม core เข้ามาในคิวนี้ นับจากต่อ ต่อเนื่องไปจนถึงคิวหน้า นะคิวหน้าเราเราคงจะได้เห็น คือ คือจริงๆ AMD มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเราเรียกว่า Ultra Thin เนี่ยเรามีมานานแล้วนะครับก็คือโน้ตบุ๊กที่บางเบานะครับเราเรามีเปิดตัวมาตั้งแต่ประมาณต้นปีที่แล้ว นะเพียงแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระแสของ Ultra Thin เนี่ยมันยังยังค่อนข้างที่จะยังยังไม่ชัดเจนมาก นะครับแต่ปีหน้าเนี่ยเรื่องของ Ultra Thin นะครับหรือ ในความเข้าใจทุกคนคือ Ultra Book จริงๆมันมันก็คือลักษณะของแพลตฟอร์มคล้ายๆกัน นะครับคือบางเบานะครับประหยัดพลังงาน นะครับคงคงออกเราก็คงมีตัวนี้ออกมาค่อนข้างเยอะ นะครับนี่นี่คงเป็นหลักๆในในช่วงประมาณครึ่งปีแรกนะครับของ AMD ท้ายที่สุดนี้ก่อนที่จะจากกันก็ก็ ไหนๆมีโอกาสได้เจอกับท่านสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Overclock ผมก็ ก็เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มีความสุข นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็เรื่องร้ายๆที่ผ่านมาภายในปีนี้นะครับขอให้มันหมดไปนะครับทุกคนลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ก้าวกันไปใหม่ นะผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะ นะครับขอให้ให้ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีความสุขครอบครัวมีความสุขนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานคนไหนที่เรียนอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ